รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในเขตภูดอยบนที่ราบสูงภูเพียงโบลาเวน เป็นเขตรับน้ำฝน โดยมีฝนตกลงในพื้นที่มากกว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรต่อปี แม้สภาพอากาศทั่วไปจะหนาวเย็น แต่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับพลัน เมื่อไอหมอกกลั่นตัวเป็นเม็ดละอองน้ำ ทำให้เขตภูดอยกลายเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำสาขาของลำเซลำห้วยจำนวนมาก ที่ไหลรวมเป็นสายธารตามแนวกัดเซาะบนพื้นป่าดิบ แล้วไหลตกลงจากขอบเหว ลงมาเป็นธารน้ำยักษ์ที่แตกสลายกลายเป็นตำนานของป่าดงหัวสาวมานานปี โชคดีที่ป่าผืนนี้ได้รับการคุ้มครอง ทำให้แขวงจำปาสักมีพื้นที่ป่าสงวนอยู่มากกว่า เก้าพันสามร้อยสิบสาม ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปด ของพื้นที่ทั้งหมด ด้วยการจัดตั้งเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติขนาดใหญ่ สาม แห่ง คือ ป่าสงวนแห่งชาติเซเบียน ป่าสงวนแห่งชาติภูเชียงทอง และป่าสงวนแห่งชาติดงหัวสาว ทั้งหมดถูกรักษาเพื่อเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพ ต้นกำเนิดของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ขนาดใหญ่รวมกันมากกว่า สามพันเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ความสมบูรณ์ที่มีอยู่มากและยังไม่ถูกบุกรุกทำลาย ทำให้คนต่างถิ่นอย่างเราต้องแปลกใจว่า เหตุอันใดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเปิดประเทศรับการท่องเที่ยวมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเดินทางการท่องเที่ยวอยู่เพียงเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่เดิมเท่านั้น เหตุใดจึงไม่มีการสืบค้นส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวใหม่เพิ่มเติม เพราะเกือบทุกเดือนในเขตป่าดง จะมีชาวบ้านแจ้งข่าวการค้นพบสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่อยู่ตลอด โดยเฉพาะในเขตป่าสงวนดงหัวสาว ซึ่งในยุคสงครามเคยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีการรบพุ่งรุนแรง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จนสิ้นสุดการสู้รบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ตลอดระยะเวลา เก้า ปีเต็มของการโจมตีทางอากาศ ทำให้ระเบิดที่ยังไม่ระเบิด ถูกฝังกระจายอยู่ในป่าดงหัวสาว และกลายเป็นปัญหาต่อการวางแผนพัฒนา เพื่อทำให้ป่ารกทึบของลาวตอนใต้ พ้นสภาพดงขยะหลังสงคราม ที่ทำให้คนเที่ยวป่ายุคนี้ยังต้องเกรงขามอยู่เสมอทริปใหม่จากสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ เราจะกลับมาชม บันทึกการเดินทางของคนแบกเป้ ที่ตั้งใจเดินทางเข้าไปบันทึกภาพน้ำตกยักษ์ ที่พบอยู่ใต้ขอบเหวแห่งภูเพียงโบลเวน สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่บ้านหนองหลวงเมืองปากซองแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ปลายเดือนสิงหาคม เป็นวันเดินทางของกลุ่มคนไทย สิบเจ็ด คน ที่รวมตัวเดินทางมาที่บ้านหนองหลวงให้ทันเวลานัดหมายก่อนบ่ายโมงตรง จุดหมายของคนแบกเป้กลุ่มนี้คือ ป่าดงหัวสาว ป่าดงดิบที่ซ่อนตัวลึกลงไปจากขอบเหวภูเพียงโบลเวน หุบเขาที่เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลก จนทำให้เกิดที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร ที่ราบสูงโบลเวน กำเนิดขึ้นมาท่ามกลางวงล้อมของภูดอยรอบด้าน ที่ราบสูงแห่งนี้จึงกลายเป็นที่ดักเก็บความชื้น ซึ่งพัดเป็นละอองไอมากับกระแสลมตะวันออก ทำให้แอ่งบนที่ราบกลายเป็นที่รองรับเก็บซับความเปียกชื้นมาสะสมไว้ แล้วค่อยๆปลดปล่อยออกมาเป็นทางน้ำสายเล็กๆไหลลงสู่ลำห้วยลำเซจำนวนมาก ก่อนไหลลงต่ำตามทางลาดเอียง สู่ขอบผาหินทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการทิ้งตัวลงสู่ลำเซใหญ่ของห้วยตวย ห้วยน้ำสายใหญ่ของดงหัวสาว ที่ไหลผ่านซอกหุบอันคดโค้ง ต่อไปจนถึงเขตที่ลุ่มริมน้ำโขง ภายในหุบเขานี้เองคือแหล่งรวมน้ำตกยักษ์ที่พบได้ตามขอบเหวแห่งโตรกทาน และความอัศจรรย์ในธรรมชาติที่ยังไม่มีใครกล้าพิชิตได้อย่างครบสมบูรณ์ ความตั้งใจของกลุ่มคนแบกเป้ คือการบันทึกภาพน้ำตก ซึ่งถูกค้นพบใหม่อยู่สองแห่งณปลายทางของลำน้ำสองสาย คือห้วยน้ำภาคและห้วยสักการะ สองสายน้ำในจำนวนธารน้ำห้าสายบนที่ราบสูงโบลเวน ที่ไม่เคยเหือดแห้งหายไป แม้ในยามแล้งของช่วงฤดูที่แล้งที่สุด กลุ่มคนแบกเป้เริ่มเดินทางจากหมู่บ้านหนองหลวงก่อนเวลาบ่ายสามโมง ทุกคนตั้งใจไว้ว่าจะเดินเท้าตลอดช่วงบ่าย จนไปให้ถึงค่ายพัก ซึ่งชาวบ้านเคยใช้เป็นที่พักแรม ก่อนเข้าไปหาของป่าในดงหัวสาว การรวมตัวในกลุ่มคนแบกเป้เกิดจากคนหลากหลายอาชีพ หลายคนในคณะเพิ่งเริ่มเดินป่ามาไม่นาน บางคนเป็นมือใหม่ของทริป จึงนำสัมภาระติดตัวมามากเกินไป การเดินทางที่เคยคิดว่าจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการเดินทางไปที่ตั้งค่ายพักแรม คงต้องใช้เวลามากไปกว่าที่คาดไว้ ถ้าหากเร่งฝีเท้าเดินทางต่อไปก็คงเลยเวลามืดค่ำ
ทางลัดเหรอ
ซึ่งจะไม่สะดวกสำหรับการจัดหาที่หลับนอนในคืนแรก กันคนแบกเป้ ผู้นำคณะข้ามแดนมาจากเมืองไทย เห็นว่าไม่ควรรีบเร่งเกินไป ในคณะของเขามีหลายคนที่เป็นมือใหม่ เมื่อเดินเที่ยวป่าเป็นครั้งคราว จึงต้องการเวลาปรับตัว ปรับการก้าวย่างในการเดินป่า
บ้าน
พร้อมเป้ที่แบกน้ำหนัก
สามหลังสุดท้ายก่อนจะ
เขาจึงหันไปปรึกษากับอ้ายต้อย
เลี้ยวไปตาดสักการะ
ชาวบ้านหนองหลวง หัวหน้าทีมย่างป่าของหมู่บ้าน
ห่างจากนี้ไปประมาณสัก
ว่าจะเอายังไงกันดี
ครึ่งกิโล
อ้ายต้อยเสนอความเห็นว่า ถ้ารู้ตัวก่อนอย่างนี้ งั้นคืนแรกเราจะเปลี่ยนแผน เขาจะนำเดินไปเพียงครึ่งทางให้ถึงจุดพักใกล้ห้วยสักการะ แล้วตั้งแคมป์กันที่นั่นต่อไปอีกสองคืน เพราะอย่างมากสองวันจากนี้ พวกเราจะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ชั่วโมงเศษๆ ก็สามารถแยกย้ายไปถึงทางลงขอบเหว ซึ่งต้องเผื่อเวลาไว้ กับการไต่หินลงช่องเหว ซึ่งไม่เกินสามชั่วโมง แต่ละวันพวกเราจะมีเวลาเดินหามุมถ่ายภาพ หรือทำอะไรในหุบได้ทันก่อนมืด ซึ่งแต่ละวันเราจะต้องเผื่อเวลาไว้สำหรับการไต่ผากลับมาอย่างที่พักด้วย กันเห็นดีกับความคิดนี้ เพราะเพื่อนร่วมทางในคณะของเขาจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป วันนี้ขอไปให้ถึงที่พัก เก็บแรงเอาไว้ลุยงานหนักในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากเส้นทางไปถึงจุดชมวิวถ่ายภาพตาดน้ำพากชั้นล่าง หรือชื่อรหัสที่นักสำรวจรุ่นบุกเบิกเรียกกันเองว่าน้ำพากสอง เป็นสายน้ำตกที่พบอยู่ในหุบเหว ลึกลงไปจากที่ราบสูงบริเวณไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตร ทางเดินป่าเส้นนี้มีความลาดชัน เสี่ยงที่จะเกิดอันตราย จึงต้องการความคล่องตัวมากที่สุด ทุกคนจะนำไปเพียงเสบียงอาหารและน้ำดื่ม กับอุปกรณ์ถ่ายภาพที่จำเป็น สัมภาระอื่นไม่ควรนำไปด้วย เส้นทางลงหุบนั้นค่อนข้างแคบ และยังต้องไต่ลงจากผาหินที่ค่อนข้างลื่น เนื่องจากได้รับความชื้นอยู่ตลอดปี ในที่สุดเย็นวันนี้ พวกเราทั้งหมดก็มาถึงค่ายพักได้ทันเวลาก่อนฟ้าปิด ไม้ฟืนกองใหญ่ถูกนำมารวมไว้ แต่การก่อไฟกับไม้ฟืนที่เปียกชื้นนั้น ต้องอาศัยประสบการณ์ชาวดงของคนย่างป่าพื้นเมือง หม้อสนามที่นำติดตัวมาหกใบ ถูกนำมาหุงข้าวเลี้ยงคนในคณะอย่างเต็มอิ่ม อาหารป่ามื้อนี้เติมรสชาติด้วยน้ำใสจากห้วยสักการะ ซึ่งเป็นต้นทางลำน้ำของตาดยักษ์ ที่เราจะเดินทางไปดูในวันสุดท้าย
แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
ไม้มันชื้น
ไม้มันชื้นเออหน้าฝนหน้าฝนไม้ฟืนเปียกหมด
ไส้เดือนไส้เดือน เอียน เอียนเหมือนกัน
การเดินทางจากที่พักริมห้วยสักการะไปยังทางลงสู่ชั้นน้ำตก ถ้าใช้เส้นทางปกติจะต้องตัดผ่านห้วยน้ำพาก และแยกทางออกไปจนถึงขอบเหว ซึ่งจะกินเวลาอีกหลายชั่วโมง ลุยส์หนึ่งในทีมย่างป่าบ้านหนองหลวง จึงเดินนำหาทางตัดป่าเส้นใหม่ ซึ่งจะลัดข้ามป่ากาแฟร้างที่ชุ่มน้ำจนมีสภาพคล้ายป่าพรุ จนไปโผล่ปากทางออกที่คนในหมู่บ้านหนองหลวงเคยใช้เป็นทางเดินป่า ในการติดต่อกับบ้านภูหมากกอ ที่ตั้งของชุมชนสุดท้ายในป่าดงหัวสาว ซึ่งยังคงหาเลี้ยงชีพด้วยการออกหาของป่า เส้นทางนี้คณะสำรวจในทีมคนแบกเป้คุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะเคยใช้เป็นเส้นทางมาก่อนแล้วในทริปสำรวจครั้งแรกๆพวกเรามาถึงบ้านหลังสุดท้ายซึ่งเป็นของเจ้าของสวนกาแฟที่เราผ่านมา เวลาใกล้เที่ยงพอดีชาวคณะจึงหยุดพัก นำอาหารออกมาทาน เบื้องหน้าต่อจากนี้ไปจะมีแต่ความลำบากเท่านั้น รอวัดใจเราอยู่ ทัวร์เดินป่าของคนแบกเป้ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่มีผู้ร่วมคณะจำนวนมาก จนทำให้ลืมนึกไปว่าผู้ร่วมทางแต่ละคนมีสภาพร่างกายและความสามารถแตกต่างกัน วันนี้จึงเป็นวันที่ต้องจดจำบทเรียนใหม่ของการท่องเที่ยวในผืนป่า และเป็นเรื่องเตือนใจของคนนำทางให้รู้ว่า วันพรุ่งนี้ถ้าจะไต่เหวกันต่อ เขาจะต้องเตรียมเชือกยาวๆไว้ให้ผู้ร่วมทางมือใหม่ได้ใช้โรยตัว เสียงลั่นโครมครามของน้ำตกแผดลั่นก้องอึงคะนึง มันสะท้อนกังวานอยู่ในหุบเขา จนไม่สามารถหาแหล่งกำเนิดเสียงได้ น้ำตาดหรือน้ำตก เป็นความยิ่งใหญ่อลังการของสายน้ำภาค มีชื่อเรียกของคนท้องถิ่น เพื่อใช้เป็นที่หมายนัดพบบนเส้นทางเดินป่าว่า ตาดนางนี ชื่อนี้มีตำนาน เล่ากันต่อมาจากพรานท้องถิ่นที่ได้ย่างป่าตามเสียงร้องของชะนี จนมาพบกับตาดน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งต่อมาภายหลังมีการสำรวจอย่างเป็นทางการ จึงตั้งชื่อน้ำตกที่พบใหม่ว่าตาดน้ำภาคสอง เนื่องจากเป็นน้ำตกที่เกิดจากสายน้ำภาค ที่แตกสายแยกทางไหลออกมาจากสายน้ำภาคใหญ่ของตาดน้ำภาค น้ำตกยักษ์แห่งแรกที่ค้นพบก่อนหน้านี้หลายปี การเดินทางให้ถึงที่หมายว่ายากลำบากแล้ว แต่เมื่อได้มาถึงน้ำตกในหุบของคนช่างฝัน ช่างภาพหลายคนใจแทบสลาย เพราะตาดยักษ์เมื่อเทน้ำลงมาจากขอบผาหิน ลำน้ำทั้งสายจะแตกกระจาย เหมือนยักษ์ใหญ่จากตะเกียงอลาดินที่ฟุ้งหายเป็นไอในอากาศได้ มวลน้ำก้อนมหาศาลเมื่อล่องลอยผ่านลงหุบ จะแตกตัวเป็นละออง ทำให้สภาพอากาศในหุบเขาเกิดความชื้นอิ่มตัว ไอเย็นของอณูน้ำจะทำให้อุณหภูมิลดลงกว่าปกติ ความแตกต่างของสภาพอากาศบวกกับความชื้นที่ปนมากับกระแสลม กำลังแทรกซึมผ่านเครื่องป้องกัน ทำให้อุปกรณ์ถ่ายภาพไม่สามารถบันทึกภาพได้เท่าตาเห็น ช่างภาพที่ผ่านประสบการณ์เขาจะเตรียมซองกันน้ำมาให้พร้อม เมื่อเลือกมุมถ่ายภาพได้เหมาะเจาะดีแล้ว เขาจะถอดฟิลเตอร์ที่ใช้ป้องกันเลนส์ วิธีนี้ช่วยให้ผิวเลนส์ของกล้องไม่เกิดแผ่นฝ้า ซึ่งเป็นม่านความชื้นที่มาบดบังทัศนียภาพ สามารถถ่ายภาพน้ำตกได้อย่างชัดเจนทริปนี้เราจะใช้เวลาถ่ายทอดความอลังการของตาดนางนี ราชินีแห่งหุบลึกกลางป่าดงหัวสาว จนกว่าจะหมดลำแสงยามบ่าย สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชม บันทึกเดินทางสู่ตาดสักการะ จุดหมายต่อไปของคนแบกเป้กลุ่มนี้
น้ำตกตัวที่สอง ตัวนี้ชื่อน้ำตกตาดสักการะ เป็น
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน